วันนี้ภ.บ.ท. 5คืออะไรเดี๋ยวเรา ไปดูกันครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมทนายก้องเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาพูดกันเรื่องนะครับภ.บ.ท. 5นะฮะซึ่งมันเป็นคำถามที่ถามกันมา เยอะนะครับในคลิปEP 2.1 นะฮะในคลิปที่ผมทำขึ้นมานะครับในเรื่องของไม่มีเอกสารอะไรเลยเนี่ยจะขอออกโฉนดได้หรือไม่นะครับซึ่งตอนหลังมาผมก็ทิ้งช่วงทำคลิปไปนานพอสมควรนะครับเพราะว่า ด้วยภารกิจนะฮะแล้วก็ต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อยนะครับก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำเลยนะครับก็ยังคิดถึงยังอยากให้ความรู้อยู่นะครับทีนี้นะฮะจากคำถามที่ถามมา กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็มันมีในส่วนของที่ดินแบบหนึ่งนะฮะซึ่งเรียกว่าที่ภ.บ.ท. 5เนี่ยนะครับ มีคำถามเข้ามาเยอะครับจะขอออกโฉนดได้หรือไม่นะครับสามารถซื้อขายกันได้หรือไม่ที่ภ.บ.ท. 5นี่มันเป็น ยังไงอย่างไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะทีละประเด็นนะครับที่ภ.บ.ท. 5คืออะไรนะฮะ หน้าตาของภ.บ.ท. 5นะครับก็ถ้าอยากจะเห็นนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะฮะส่วนนะครับความหมายของมันคืออะไรเราต้องมาดูก่อนฮะชื่อนะครับภ.บ.ท. 5มันคืออะไรนะครับภ.บ.ท. 5นะครับมันก็ย่อมาจากนะครับภคือภาษีนะฮะบคือบำรุงนะครับทก็คือท้องที่นะฮะรวมก็เป็นภาษีบำรุงท้องที่นะครับก็คือภ.บ.ท. 5นั่นเองนะฮะสำหรับนะฮะภ.บ.ท. 5นี้นะครับภาษาที่เรียกกันติดปากหรือภาษาชาวบ้านนะครับเขาก็จะเรียกกันว่าภาษีดอกหญ้านะครับมันเกิดขึ้นมาเนื่องจากอะไรนะครับมันเกิดขึ้นมาเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยนะฮะชาวบ้านเนี่ยนะครับก็ เข้าไป ในที่ที่มันแบบรกร้างนะครับไม่มีคนอาศัยอยู่ไม่มีคนทำกินนะฮะหรือบางทีก็เป็นที่ป่าก็เลยแผ้วถางป่าเข้าไปแล้วก็ครอบครอง นะตรงนี้พอทางรัฐนะเห็นว่าชาวบ้านได้เข้าไปครอบครองแบบนั้นเนี่ยก็เลย ทำในลักษณะที่ว่าจัดเก็บภาษีบำรุงท้องที่ซะนะครับเพื่อที่อย่างน้อยก็จะได้รู้นะครับว่าใครเป็นผู้เสียภาษีและใครเป็นผู้ครอบครองอยู่นะก็เลยเกิดนะครับที่ดินที่เป็นภ.บ.ท. 5อันนี้ขึ้นมานะครับภ.บ.ท. 5นะต้องไปเสียกับใครนะครับภ.บ.ท. 5นะก็ต้องไปเสียกับนะฮะองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็คืออบตนั่นเองนะครับถ้าเป็นที่นะในต่างจังหวัดก็ต้องไปเสียที่อบตนะครับแล้วอบตเขาก็จะออกหลักฐานการเสียภาษีนะฮะบำรุงท้องที่ให้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นหลักฐานที่ว่าเราเป็นผู้เสียและเราก็เป็นผู้ครอบครองที่ดินที่เป็นภ.บ.ท. 5นั้นอยู่นะครับ มีภ.บ.ท. 5เนี่ยนะครับมันเป็นเอกสารสิทธิ์นะครับตามกฎหมายที่ดินหรือไม่ นะฮะตรงนี้ก็ตอบได้เลยนะครับการที่คุณมีภ.บ.ท. 5เนี่ยนะครับคุณครอบครองที่ดินที่มีภ.บ.ท. 5นะครับมันเป็นเพียงแค่หลักฐานนะฮะการแสดงการเสียภาษีบำรุงท้องที่เฉยๆนะครับมันไม่ทำให้คุณเกิดสิทธิ์ที่จะได้เอกสารสิทธิ์ใดๆนะครับมันไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ใดๆจากกรมที่ดินเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะในที่ภ.บ.ท. 5 ตรงนี้นะครับถือว่าคุณไม่มีเอกสารสิทธิ์จากกรมที่ดินเลยนะครับ ที่ดินภ.บ.ท. 5 ซื้อขายกันได้หรือไม่อย่างไรนะฮะ ในส่วนนี้นะฮะผมจะบอกให้เลยนะครับว่าในส่วนของที่ดินภ.บ.ท. 5 มันเป็นหลักฐานแค่การแสดงการเสียภาษีบำรุงท้องที่ซึ่งผมบอกไปแล้วเมื่อมันไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆนะฮะที่คุณสามารถถือไว้เนี่ยนะครับหรือกรมที่ดินเขาให้การรับรองเนี่ยนะฮะการซื้อขายมันก็เลยไม่อยู่ในแบบของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่มันมีเอกสารสิทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณมีที่ภ.บ.ท. 5นะคุณมีแค่หลักฐานการเสียภาษีตรงนี้ถามว่าซื้อขายกันได้หรือไม่คำตอบคือซื้อขายกันได้ครับแต่ต้องซื้อขายกันเอง นะฮะพอซื้อขายกันเองเสร็จนะครับเมื่อมันไม่มีเอกสารสิทธิ์นะฮะมันก็สามารถสละการครอบครองได้โดยการส่งมอบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าซื้อขายกันเองทำสัญญาซื้อขายกันนะครับแล้วก็ส่งมอบก็เป็นอันใช้ได้ครับ นะฮะแต่ทีนี้ถ้าจะให้แนะนำนะฮะเวลาทำการซื้อขายคุณก็ควรจะไปทำการซื้อขายที่อบต.นั่นแหละฮะองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นแหละครับที่คุณเป็นผู้เสียภาษีให้เขาเนี่ยนะฮะก็ไปทำแล้วก็ให้เจ้าที่ของอบต.เนี่ยเป็นพยานในการซื้อขายด้วยนะฮะแล้วก็เมื่อผู้ขายส่งมอบให้ผู้ซื้อผู้ซื้อเข้าครอบครองตรงนี้ก็ถือว่าสามารถซื้อขายกันเองได้นะครับ แล้วทีนี้นะฮะซื้อที่ดินที่เป็นภ.บ.ท. 5 มาแล้วมันจะมีความเสี่ยงอย่างไรนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ที่ คุณเนี่ยไม่มีเอกสารสิทธิ์คุณมีเพียงแค่หลักฐานนะครับที่แสดงการเสียภาษีบำรุงท้องที่เพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันก็มีอยู่แล้วครับเพราะว่าก่อนคุณซื้อเนี่ยนะคุณก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าที่เนี่ยมันอยู่ในเขตสงวนห่วงห้ามหรือเปล่านะครับที่มันอยู่ในเขตที่ดินของคนอื่นหรือเปล่าอยู่ในเขตของทหารหรือเปล่าอยู่ในเขตของกรมป่าไม้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันก็อยู่ตรงนี้ครับนะฮะถ้าจะซื้อที่ที่เป็นภ.บ.ท. 5เนี่ยนะครับคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ นะฮะแต่ นะครับมันก็มีวิธีที่จะทำให้ความเสี่ยงนั้นลดน้อยลงนะฮะก็คือว่าก่อนที่คุณจะซื้อคุณก็สามารถไปตรวจสอบหรือไปเช็คดูได้นะครับโดยเอาใบภ.บ.ท. 5เนี่ยนะครับเสียภาษีบำรุงท้องที่เนี่ยไปติดต่อที่อบต.นะฮะแล้วก็ขอพิกัดระวาง นะครับแล้วเอาพิกัดระวางตัวนั้นเนี่ยลองไป ติดต่อกับป่าไม้กับ ทหารดูนะครับกรมทหารกรมป่าไม้ดูว่า มันอยู่ในเขตของรัฐหรือเปล่ามันอยู่ในเขตของป่าไม้หรือเปล่ามันอยู่ในเขตของทหารหรือเปล่า นะครับหรือมันอยู่ในเขตของป่าสงวนหรือเปล่าตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากลดความเสี่ยงตรงนี้คุณก็สามารถตรวจสอบก่อนซื้อได้ นะฮะมิฉะนั้นก็คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นไปโดยปริยายนะครับเพราะว่าที่ดินมันไม่มีเอกสารสิทธิ์นะฮะมันมีเพียงแค่สิทธิครอบครองแล้วก็มีเพียงแค่หลักฐานการเสียภาษีแค่นั้นนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันถือว่าเป็นความเสี่ยงนะในกรณีที่คุณจะซื้อที่ดินที่เป็นภ.บ.ท. 5นะครับก็คือว่า ในการครอบครองที่ดินภ.บ.ท. 5เนี่ยคนที่เข้าไปครอบครองคือชาวบ้านที่ไปครอบครองที่ดินที่มันเป็นที่รกร้าง หรือแผ้วถางป่าแล้วก็เข้าไปครอบครองที่ซึ่งผมบอกแล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเข้าไปครอบครองเนี่ยนะครับในการเสียภาษีบำรุงท้องที่เนี่ยนะครับ มันก็เป็นการเสียภาษีบำรุงท้องที่ที่ชาวบ้านเสียแล้วก็มันมีพื้นที่ในการครอบครองเนี่ยนะครับเป็นการ ประมาณเอามันไม่ได้มีการทำระวางที่แน่ชัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเข้าไปซื้อ นะครับที่ที่เป็นภ.บ.ท. 5นะฮะสมมุติคุณซื้อ100ไร่นะครับ100ไร่สมมุตินะฮะคุณไปซื้อ100ไร่แต่พอวันหนึ่งนะครับมันจะต้องออกเอกสารสิทธิ์ขึ้นมาและมีการทำระวางที่แน่ชัดขึ้นมา ที่มันอาจไม่ถึงนะฮะ ทำมาแล้วมันอาจจะเหลือหลัก10ไร่หรือหายไปหลายสิบไร่ตรงนี้คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงครับเพราะว่าตอนที่ชาวบ้านเขาเข้าไปครอบครองเนี่ยมันไม่มีพิกัดรังวัดชัดเจนมันไม่มีการลงพื้นที่สำรวจรังวัดให้เห็นชัดว่ามันมีพื้นที่เท่าไหร่กันแน่เพราะถ้าคุณซื้อไปแล้ววันหนึ่งมันออกเอกสารสิทธิ์มาถ้าที่ดินมันหายไป คุณก็ต้องยอมรับนะ ที่ดินภ.บ.ท. 5เนี่ยนะครับสามารถออกเอกสารสิทธิ์ในภายหน้าได้หรือไม่ นะตรงนี้เนี่ยบอกเลยครับว่ามันไปขอออกเป็นการเฉพาะรายไม่ได้นะฮะแต่มันสามารถ ขอออกได้ถ้ารัฐเขาประกาศนะครับเขาประกาศนะครับว่าให้ผู้ที่ครอบครองนะครับภ.บ.ท. 5เนี่ยนะฮะไป ยื่นนะครับคำร้องแสดงหลักฐานเนี่ยนะครับ ขอออกโฉนดได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะเกิดสิทธิ์ที่คุณสามารถเอาภ.บ.ท. 5เนี่ยนะครับไป ขอออกเอกสารสิทธิ์ได้ นะเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้นะถ้าถามว่าเอาฉันมีที่ภ.บ.ท.5ฉันทำอะไรได้บ้างคำตอบก็คือก็ครอบครองแล้วก็ทำประโยชน์ไปครับแล้วก็รอรัฐประกาศนะครับว่าให้คนที่ถือนะครับครอบครองภ.บ.ท.5ตรงนี้อยู่เนี่ยไปขอออกโฉนดได้ไปขอออกเอกสารสิทธิ์ได้คุณถึงจะมีสิทธิ์นะที่จะไปขอออกเอกสารสิทธิ์ได้นะครับในภายหน้า มีที่ที่เป็นภ.บ.ท.5เนี่ยขอปลูกสร้างนะครับสิ่งปลูกสร้างได้หรือไม่นะ ตรงนี้นะครับคำตอบคือได้ครับนะครับคุณก็ไปที่อบต.เลยครับนะครับไปขออนุญาตนะฮะที่จะปลูกสร้างบ้านหรือปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมานะครับให้อบต.เขาอนุญาตพออบต.เขาอนุญาตเสร็จนะฮะคุณก็ไปติดต่อกับผู้ใหญ่บ้านนะเพื่อที่จะแจ้งว่าจะทำการปลูกสร้างนะครับถ้าสร้างบ้านก็คือไปขอบ้านเลขที่นะครับเพื่อที่จะนำไปติดต่อกับที่ว่าการอำเภอแล้วก็ขอ น้ำไฟอะไรต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าปลูกสิ่งปลูกสร้างได้ไหมคำตอบคือได้นะฮะก็ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับสำหรับนะครับในกรณีของคนที่อยากจะซื้อนะฮะที่ดินภ.บ.ท.5นะครับหรือที่ดินที่เป็นการเสียภาษีดอกหญ้านะครับหรือภาษีบำรุงท้องที่เนี่ยนะครับผมก็แนะนำนะฮะว่าถ้าจะซื้อกันจริงๆนะครับการทำสัญญาซื้อขายนะครับก็ควรจะทำขึ้นมานะครับแม้มันจะไม่ต้องไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับเหมือนอสังหาริมทรัพย์ ที่มีเอกสารสิทธิ์ก็ตามนะครับแต่นะครับมันสามารถซื้อขายกันเองได้นะครับก็ทำสัญญาซื้อขายขึ้นมาซะถ้าจะซื้อขายกันจริงๆนะครับแล้วก็ไปทำต่อหน้านะครับอบต.จะดีมากนะครับก็ให้เจ้าที่อบต.เขา เป็นพยานให้นะครับแล้วก็ถ้าอยากลดปัจจัยเสี่ยงนะฮะก่อนที่จะซื้อนะครับสำรวจสักนิดนึงครับอยู่ในเขตป่าสงวนหรือไม่อยู่ในเขตหวงห้ามที่จะออกโฉนดหรือเอกสารสิทธิ์หรือไม่นะอยู่ในเขตของกรมป่าไม้กรมทหารหรือไม่ เอา หลักฐานนะครับเกี่ยวกับภ.บ.ท.5ตรงนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับพิกัดหรือระวางเนี่ยนะครับไป สำรวจนิดนึงนะครับว่า มันเป็นที่ที่รัฐสงวนไว้ไม่ให้ออกเอกสารสิทธิ์หรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้ามันเกิดปัญหาแล้วเนี่ยนะครับคุณเนี่ยไม่สามารถไปคัดค้านหรือโต้แย้งรัฐได้นะครับเพราะว่าที่ตรงนี้ย้ำนะครับมันไม่มีเอกสารสิทธิ์ ครับวันนี้ก็ฝากไว้นะฮะสำหรับคำถามนะครับเกี่ยวกับภ.บ.ท.5นะครับก็หวังว่าคงให้ ความรู้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะรู้เรื่องว่าถ้าสมมุติมันมีการประกาศที่จะขอออกโฉนดทั้งตำบลแล้วต้องทำอย่างไรต่อนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูใน EP 2.1 ได้นะครับซึ่งมันเป็นคลิปที่ผมทำไว้เมื่อประมาณ 5-6 เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็มีคนกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับมันก็เลยมียอดวิวตอนนี้ก็ประมาณ 100,000 กว่าๆแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ ติดตามเรานะครับช่องกฎหมายเล็กๆช่องนี้นะครับแล้วก็ผมนะครับทนายก้องนะครับก็จะพยายามนะหาเวลามา อัพนะครับมาอัพคลิปนะครับมา ลงคลิปนะครับที่เกี่ยวกับกฎหมายนะครับให้ทุกคนได้รับฟังกันแบบนี้บ่อยๆแล้วกันนะครับก็อาจจะเป็นหลากหลายบ้างนะฮะที่ดินทำเยอะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องกฎหมายอาญานะครับเดี๋ยวก็ว่ากันเรื่องเจตนาเรื่องอะไรนะครับอาจจะเป็นเรื่อง สัญญาต่างๆนะครับอาจจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับ มรดกนะครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องหย่าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะถ้ามีโอกาสก็จะมา ลงคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ